อันนี้แม่นี่แม่ ขอให้มันต่อเนื่องแล้วก็ไปแบบยาวๆด้วยลูก เหมือนที่เราพูดจำได้ไหมนี่ แค่แต่มันดีเขาจะไม่ได้เสียดายที่หลัง เขาเป็นงาน
ไม่ได้คุยกันหรอ
ขอให้มันดี
พอคุยกันแล้วเขาก็แบบ
แฮปปี้นี่
ก็ปล่อยน้อง
เขาต้องสร้างกำลังใจครับ
มันก็
เขาจะ
แบบ
มีหลาย
จะไม่มีงาน
เรา คนหลาย
แล้วทีนี้เขาปรึกษาค่ายเขาก็เลยให้
ถ้าเราไม่ได้มีความสุข
ให้เรามาทำเอง
ขอให้น้องแบบพยายามสร้างความสุข
ค่าตัวละ8,000
อันไหนที่มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นกังวลเราผ่าน
ก็ยังไง
เราโฟกัสเรื่องงานดีกว่า คนดีๆสถานะอะไรคนรอบข้างจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาต้อง พยายาม อดทนบางเทื่อเขาอย่าปากเบาอย่างก่อน
มันก็มาปากคน
มันมีหลายอย่าง มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ในชั่วโมงไหนที่เรามีคุณค่าแม้แต่รองเท้าเราอ่ะ คนก็อยากได้ ที่อย่างในตัวของเราเนี่ยมีค่าเหมือนเลย ในตัวที่คนรักเรา คนอยากได้ประโยชน์ ขอให้แต่ว่าพ่อแบบนี้แม่มีอย่างบอกกับลูกว่า
ไหมอันนี้
อันนี้มันเป็นเสียงโอพีมาได้เสียง แม่มาแจกอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้อรดีแจกเงินเพราะว่า เราจังสิบได้จับอันนี้ เดี๋ยวเรามารับของก่อนเลยก็ได้ครับรับของก่อนเลยก็ได้รับ พี่แอน นี้ก็แจกแล้วก็มีของใช้นะครับ มีผงซักฟอก ครับแจกเลยคนละชุด
เข้าแถวเด้อลูกเข้าแถว
คนละถุงคนละถุงรับได้ทุกคนครับทั้ง
แม่ยืนนะหนูยื่นให้แม่ไม่ต้องก้มโอเคไหมแม่มายืนตรงนี้หนูจะก้มให้แม่ยื่นให้หนูแล้วก็น้องไปเอาตังค์ โอเคได้เออเนี่ย
รับแล้วถือไว้ก่อนนะครับรับแล้วถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะจับรางวัลต่อ รับแล้วถือไว้ก่อนนะครับ
ใช้แล้วสะอาดนะคะ เอารับไปยังรับไปเถอะแม่
รับเลยไปเรียกคนขับรถแล้วก็คอนบอยมาด้วยนะครับ ใครได้ผงซักฟอกแล้วมารับขวัญถุง ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
ยายไม่เอาไปให้แม่ลูกไปให้แม่ลูก
เมื่อนี้เวทีเขาได้ตั้งคำมาเลยฉุกละหกน้อยหนึ่ง เพราะว่ากิจกรรมเจ้าภาพ เราก็เลยเข้ามาตั้งเวทียังไม่ได้
ไม่คุยกับพ่อไป ไม่เป่าให้พ่อนะ
เร็ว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 
พ่อบอก
เพิ่มไป
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
รับทุกคนเลยนะครับ คอนวอยผู้ใดเสร็จงานแล้ว มาเอาเลยเด้อ
หนูจะไปไหนพาน้องไปไหนลูก ไม่ไปนะไม่ไป ไม่ไปคนจะจับเขาจะจับเอาเด็กไม่เอาไม่เอา ไม่ไปเขาจะจับเด็กไม่เอา
อาจารย์นักดนตรี คอนวอย ช่างไฟ คนขับรถแม่ครัว แดนเซอร์ หมอลำ อย่างเงินบอก อ๋อ สักให้ว่าเอกถึงเวทีสัก มันก็จังสี่หรอ ภาพบ่สวย เอาพูด สวัสดี
ดีค่ะ
พี่พี่ พูดดีๆ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องเพชรจ้า พูดดีๆ พูดดีๆสิ น้องเพชรจ้า น้องเพชรจ้า
น้องเพชร
วันนี้ พูดดีๆ มาให้ กำลังใจ พูดดีๆ พี่ๆนะ ผู้ใดบ่เงินบ่พอผู้ใดเซ็นไว้ก่อนเด้อ ฟ้าวหลายลืมกระเป๋าเงินบ่ได้เอาเงินมาจากบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พูดก่อน พูดก่อนลูกวันนี้
วันนี้
น้องของขวัญ
น้องของขวัญ
น้องเพชร
น้องเพชร
น้องพลอย
น้องพลอย
มาสวัสดี
มาสวัสดี
ปีใหม่
ปีใหม่
พี่พี่
พี่พี่
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
นะคะ
นะคะ
ขอให้
ขอให้
สู้สู้
สู้สู้
สุขภาพ
สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง
มีเงิน
มีเงิน
เยอะๆ
เยอะ
รวยๆ
รวย
นะคะ
นะคะ
เอาน้องขวัญพูดเองคราวนี้พูดเอง
ปีใหม่
คุณพี่
คุณพี่
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
นะคะ
นะคะ
ขอให้
ขอให้
สู้
สู้
ๆ นะคะ
นะคะ
เอามาน้องพลอยมาพูด น้องพลอยมา น้องพลอยมาพูดสิ น้องพลอย